สวัสดีครับ ป้ามแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม นี่ วันนี้ใกล้เที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวหิวข้าวครับ วันนี้ซื้อพวกเครื่องในหมูมา เดี๋ยวเราไปทำต้มเลือดหมูกันครับ ไป ไปเลย นี่ครับ ต้มเลือดหมูของเฮาก็จะมีนี่ครับ หัวใจ๋เนาะ ไหนละหัวใจ๋ด้วยกั๋น อ๋อ หัวใจ๋อยู่ตี้เขียงนี่ครับ หัวใจ๋ครับ แน่ อันนี้เสี้ยงจี้ คนเมียงฮ้องว่าบักแก้ว
มะแคว
มะแควกับลูนี่ตะเด็ดเลยครับนี่ แล้วก็นี่ครับ ไส้หวานครับ แน่ แล้วก็ตับครับ มีไส้ใหญ่ ไส้อ่อนเนาะ ไส้หวานอะไร นี่ นี่เราหัวใจ๋ ม้ามครับ กระเพาะก่ำลังล้างอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาซอยเครื่องในเฮาครับ นี่ครับ หัวใจ๋ของเฮาครับ โอ้โห ทำลายจิตใจ๋ ผ่าหัวใจ๋ครับ อื้อหือ ใจ๋สลายกั๋นนี่ ซอยไปครับ ซอยหัวใจ๋ครับ ครัวในครับ แน่ ซอยไปครับ นี่ครับ ตับเฮาก็ซอยครับ ซอยไปเลยครับ ซอยไป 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 ซอยถี่ๆ ซอยยิกๆ ยิกๆ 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 <laughs> อันนั้นซอยมันยางแล้วครับ <laughs> นี่ครับ บักแก้วของเฮาครับ หรือว่าเสี้ยงจี้ครับ ผ่าไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกเสี้ยงจี้นะครับ เฮาต้องเอานี่ครับ ขาวๆ นี่นะครับ เอาออกครับ เพราะมันเหม็นครับ เหม็นเยี่ยวครับ ถ้าบ่เอาออกนะ เดี๋ยวเฮาจะผ่านี่ออกครับ นี่ครับ นี่เห็นก่อ ผ่าเรียบร้อยก็เอาขาวๆ มันออกแล้วครับ แล้วก็ซอยต่อไปครับ นี่ เสี้ยงจี้มันต้องอย่างนี้ครับ นี่ครับทุกคน น้ำเฮาก็เริ่มเดือดแล้วครับ สมุนไพรน้ำสีเขียวครับ ใส่นี่ไปเลยครับ ฮากหอมป้อมครับ แน่ แล้วก็รอครับ รอต่อไป รอ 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 น้ำซุปเฮาก็ได้สีเขียวตี้เฮาต้องก๋านแล้วครับ นี่ ใส่พริกไทยเม็ดครับ ทำไมต้องชอบน้ำซุปสีเขียวครับ ปิกโกโลครับ ได้พอครับ ดราก้อนบอลนะ ปิกโกโลมันสีเขียวนะ อู้ไปเลยละฮะนี่บะ <laughs> ใส่เกลือเข้าไปครับ แล้วก็นี่ครับ กระดูกครับ กระดูกงัวนะครับ ไม่ใช่กระดูกหมา <laughs> ใส่เข้าไปครับ แล้วก็รอครับผม นี่ครับ ม้ามครับ ม้าม ภาษาเมียงเขาฮ้องว่าไดครับเชฟ ป้อครัว
แม่ม
แม่ม <laughs> คนเมียงฮ้องแม่ม คนไทยฮ้องม้ามครับ ซอยไว้ครับ ป้อครัวก็มือสั่นอยู่ครับ แต่ว่าบ่อยากกิ๋นนะครับ เพราะว่าเปิ้นยัง <laughs> ขำ นี่ครับ อันนี้คือกระเพาะหมูครับผม สดๆ เลยครับนี่ กระเพาะหมูครับ ซอยไป ซอยเข้าไปครับ ซอยเข้าไป ซอยถี่ๆ ถี่ๆ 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 นี่ครับ ซอยไส้ครับ ตะกี้ได้ยินต้ม ต้ม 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 ซอยไส้ครับ ตะกี้กกครับ <laughs> ซอยไส้ครับ ไส้อ่อนนะครับ หวานๆ เลยนี่ สดๆ ทุกอย่าง บ่ผ่านก๋านลวก นี่ครับ น้ำซุปของเขาครับ นี่ใส่กระเพาะไปก่อนเลยครับ เพราะว่ามันจะเปื่อยยากครับ กระเพาะนำไป ต่อไปก็กระเทียมนี่เราซื้อสำเร็จมาแล้วครับ คั่วกับน้ำมันครับ แน่ ตัดไป คั่วหอมนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็กระเพาะตามลงไป ต่อไปก็ปั้นหมูบดครับ แน่ ในพอแกนเหรอ <laughs> ต้องหัวละอ่อนนี่เนาะ <laughs> ปั้นหมูบดครับ ใส่หมูบดลงไป แน่ น้ำซุปจะได้หวานๆ นี่ยังไม่ได้ปรุงรสนะครับ ใส่ไปกับเกลือนะครับ แน่ ลุงเนครับ มือปั้นของเขาครับ ตั้งใจปั้นขนาดครับ นี่ครับ ปรุงรสเลยครับ แน่ น้ำตาล ชูรส แล้วก็ผงปรุงรสครับ ใส่เข้าไป ซอสปรุงรสครับ ใส่เข้าไป น้ำป๋าครับ ป๋ายังโหใส่เข้าไป ปอก่อนครับ เดี๋ยวเก็มขืนบ่ได้ แล้วก็รอต่อไปครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ซอยเรียบร้อย เดี๋ยวเอามาใส่หม้อเลยครับ น้ำก็เดือดแล้วครับ บ่ดีเทนะ ก็หยิบใส่ หยิบใส่ เออ หยุ่มใส่เป็นอันเป็น นี่ครับ ใส่ไปครับ ใส่บักแก้ว อะหยังหัว อยู่ในนี้หมดอะ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ อื้อหือ เต็มหม้อครับ ป้าโธ่ หม้อไหน้อยไปหน่อย เดี๋ยวกำนี้เตียหน้าผมไปเอาหม้อวัดมาครับ แกนใหญ่ๆ หน่อย <laughs> หม้อนี่มันน้อยไปแล้วครับ ใส่ไปครับ นี่ครับ อื้อหือ เดือดแล้วครับ ต้มเลือดหมูของผมครับ ดูน้ำซุปครับ เข้มข้นขนาด อื้อหือ ดูครับ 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 เดือดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวไว้มันสักกำนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันครับผม นี่ครับ เนื่องจากว่า เนี่ยก็ <laughs> หม้อเฮามันน้อยไปครับ ต้มเลือดมันนัก เฮาเอาเลือดแยกมาไว้เพครับ นี่ มาต้มเลือดตังเพต่างหากครับ เอาครับ ตักเลยครับ ต้มเลือดหมูของเฮาครับ หมูบดก็มี ไส้ก็มี กระเพาะก็มีครับ ตักครับผม ผ่อถ้วยเหรอ ปัดโธ่ โธ่ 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 กะละมังครับ นี่ครับ กระเทียมเจียวลงไป ผักจิงจู้ฉ่ายครับ เด็ดใส่เข้าไปครับ ต้มเลือดของเฮาครับ มาครับทุกคน กินข้าวกันครับ ข้าวตอนครับ ต้มเลือดหมูครับผม แน่ ป้อขว้างเฮาครับ วันนี้บ่สู้ครับ
ลำได้นะ
บ่สู้ทำเปล่า น้องเจมส์ครับ น้องเจมส์ ดูครับ ดูครับ น่ากิน น่ากิน ก่อนอื่นก็ต้องหยัง กินข้าวลำก่อน ดู ดูครับ ดูครับ จิ้มเข้ากัน
ไป ไป เหนียวมาก
ผมเองก็ไปให้ละ
ลงมา
ลำได้นะ
มาครับทุกคน ต้มเลือดครับ อื้อหือ เอาลุงเนครับ ลุงเน
ลำได้นะ ต้มเลือดหมูนี่นะ
กับผักเลย กับผัก กับสดๆ ครับ จิงจู้ฉ่าย ถ้วยนี่ครับ อันนี้อย่างน้ำพริกอันนี้
เอาก่อนนะ สับ
ดูครับ ดูครับ น้องโต
ลำได้นะ รสชาติ
ดูครับ โอ้โห ยังมีในหม้อนะครับนี่ กินข้าวกันครับทุกคน นี่ครับทุกคน ต้มเลือดของเขาครับ ลำแต๊นะ มาครับ กิ๋นข้าวครับ นี่ครับ แชมป์ของเขาครับ น้องโต้ เบิ้ลสองครับ เบิ้ลสอง
หลวงอ้วนครับ จานสองละ
<laughs> นี่ครับ จะใดก็ฝากคนติดตามเพจครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ